สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะวันนี้เราทำอะไร
ทำขนมนันนี้ครับ
ทำบานอฟฟี่ครับ วันนี้เราจะมาทำบานอฟฟี่กันนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการบดแครกเกอร์ก่อน โอเค บดแครกเกอร์ก่อนนะครับ อ่ะ มาบดกันเลย อ่ะเชฟกิ้วช่วยมี อ่ะ เชฟตกใจ
หนึ่งสองสาม
สวยจังเลย
อ่ะเคาะด้วย
เจ็
เย่เท หมดยัง
เทน้ำ
แล้ว
หมดแล้ว
เทน้ำไม่เห็นได้พี่ดู
อ่ะเทอันนี้ด้วยครับ ยก
เทน้ำพี่ดู เทน้ำ
แต่จ้าตัว
ครับ เอาคน คนเลย คนมือไหนครับ นั่นแหละ คน
ไม่อยู่
คนให้มันเหมือนทรายเมื่อกี้ที่กิวเล่นอ่ะ คนสิ
ไม่มีใส่เลย
ใส่แล้วไงครับ คนสิ นั่นแหละลูก นั่นแหละครับ อ่ะโอเค ทั้งถ้วยเลยลูก ตักอีกช้อนใส่ถ้วย เก่งมาก อีกช้อนหนึ่งครับ ตักอีกช้อนหนึ่งครับ โอเคใส่ถ้วย นั่นแหละครับ โอเค กิว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกิวเอาช้อนอันนี้นะ บี้อย่างนี้ นี่ทำสิ เอาช้อนกดกดลูก มามีหมุนถ้วย กิวกดกด กดนี้ มีตักนี้ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปโอ้โห นี่ ตักเลยตักเลย อย่างนี้ค่ะ เอาอีกไหม ตักอีกไหมครับ อีกช้อนหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวมาหั่นกล้วยกันเลยเนาะ โอเคครับ หั่นเลยครับ หั่นจึ๊บ หั่น หั่นจึ๊บ อีกสองชิ้นครับ
กิน
อีกสองชิ้นสาม ไม่บีบลูกหยิบเลยหยิบขึ้นไหม ขออีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นไหนก็ได้ครับ เสร็จแล้วหยุด เดี๋ยวเราตักคาราเมลราด ตักอันนี้เดี๋ยวใส่ถ้วยอื่นไงตักคาราเมลให้มีช้อนหนึ่งครับ ช้อนหนึ่ง
ใหญ่
ใหญ่เลยเทเลย เทเลยโอ้ เอาอีกไหม เอาอีก
มันไม่อยากไม่กิน
กิวตักเองกิวตักเอง ใส่เลย
ที่คาราเมล
คาราเมลเลยเทลงไป โอเคพอแล้วครับเดี๋ยวหวานเกินไป
เอาอีก
เดี๋ยวตักถ้วยอื่น
เอาแต่เธอเนี้ย
เอาหนึ่งสอง สาม
เก่งมาก
เอามือข้างนู้นช่วยด้วยลูกมันเหนียว ข้างนู้นด้วยครับสองมือเลย
ข้างนี้มันเหนียวแต่นี้ไม่เหนียว
ข้างไหนก็ได้ช่วยมีหน่อย โอเคสวยละ เอาหนึ่งสอง สาม
เก่งมาก
เอามือข้างนู้นช่วยด้วยลูกมันเหนียว ข้างนู้นด้วยครับสองมือเลย
ข้างนี้มันเหนียวแต่นี้ไม่เหนียว
ข้างไหนก็ได้ช่วยมีหน่อย โอเคสวยละ โอ้ยทำไมมีแต่ครีมอะครับ อร่อยไหม กิวอร่อยไหมครับ
เนื้ออยู่ข้างใน
มีกล้วยครับ
มีข้าวใจเล็ก
มีช็อกโกแลตอ่ะ
ได้กินข้าวใจเล็กกันไหม
มีช็อกโกแลตอ่ะมีช็อกโกแลต อร่อยไหม อร่อยทำไง โอ้ย <laughs> ปากไม่ว่าง อ่ะสวัสดีครับกิวลาไปกินก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ โอ้โหย โอ้โห